ประมาณผมอายุประมาณยี่สิบกว่าๆเนาะแต่ก็ได้ได้เมียแหละ แต่ก็ยังมีความเป็น เป็นวัยรุ่นอยู่ แต่ก็ได้เมียแล้ว ก็สร้างบ้านหลังเล็กๆ เป็นกระท่อมอยู่เนาะ เป็นกระท่อมแบบ ไปซื้อไม้มือสองมา ไปซื้อไม้มือสองมาก็สังหลังคาสังกะสีมือสองไม้มือสอง ฝาก็เป็นไม้ระแนงตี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 เอาเนาะ เพื่อนก็มาหามาหามาชวนกินเหล้านี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดมีไอ้ไผ่แหละคนหนึ่งไอ้ไผ่คนหนึ่งอีกคนหนึ่งคือ ไม่ไอ้ทองไอ้เหลือกสองคนนี่เนี่ยไม่ไอ้ทองก็ไอ้เหลือกสองคนนี่เนี่ย มาหาที่ ที่กระท่อมผมอะ สมัยก่อนผมยังไม่มีบ้านเป็นกระท่อม ลงทุน ทำหมดประมาณหมื่นหนึ่งเนี่ยทำหมดประมาณหมื่นหนึ่งเป็นกระท่อม ก็มันมีเรื่องแปลกๆเนาะเรื่องแปลกๆคือ วันนั้นก็กินเหล้ากัน ก็ตึงพอสมควรแล้วคราวนี้ก็ มันสองคนน่ะปวดเยี่ยว มันสองคนปวดเยี่ยว ไอ้ไผ่ก็เดินไปก่อนปวดเยี่ยวไปเยี่ยวฝั่งทางทิศตะวันออกตกบ้านผมเนี่ย ฝั่งทางทิศตะวันตกมันจะมีบ้าน หลังเก่าๆอยู่เป็นบ้านที่มีอายุเป็นร้อยๆปีที่มีคนแก่แก่งักเลยแหละอยู่อะ ตอนนั้นเขาก็ประมาณเก้าสิบแล้วแหละคนแก่ ไอ้ไผ่เห็นก่อนไอ้ไผ่เห็นก่อนเห็นเป็นลูกดวงไฟกลมๆ ลูกไฟกลมๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอยู่ใต้ ใต้ถุนบ้านลูกสีแดงๆก็เรียกไอ้ไอ้ ไอ้ทองก็จะเรียกไอ้ทองไปดู ไอ้ทองก็เห็นเห็นทั้งสองคนเลยมันนะเห็นทั้งสองคนเลยอันนี้มันรีบวิ่งมาเรียกผมผมก็นั่งกินเหล้าอยู่อยู่ในบ้านเนาะ อยู่ในบ้านมันก็เรียกรีบวิ่งมาเรียกผม ผมก็ เดินไป หาพวกมัน ก็ว่าพวกมันมันมีเรื่องอะไรกัน ก็เลยไปหาพวกมัน ก็ไปดูกับพวกมัน ลูกลูกไฟลูกนั้นน่ะมันเคลื่อนตัวออกจากตรงนั้นน่ะมันเคลื่อนตัวได้ด้วยได้เคลื่อนตัวได้ด้วยมันเคลื่อนตัวออกจากตรงนั้นน่ะ แล้วก็หายไปไกลๆๆๆๆไปเลยแล้วก็ผมมาไม่ทัน ไม่ทัน เรื่องอย่างเงี้ยไม่มีใครโกหกกันหรอกเพราะว่ามันไม่ได้หัวเราะไม่ได้อะไรกันเลยคือคือมันเป็น น่าเชื่อถือเออมันเห็นกันทั้งสองสองคนด้วย มันเห็นกันทั้งสองคนด้วย พอพูดให้กันฟังขนก็ลุกเลย ก็คือบ้านหลังนั้นเขาคิดว่าบ้านหลังนั้นน่ะคนแก่น่าจะเล่นของ พอแกนอนหลับหรืออะไรช่วงประมาณสามทุ่มอย่างเงี้ยผมกินเหล้ากันอยู่อะ แกของอาจจะหลุดออกจากตัวเออ ก็คิดคิดกันประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละก็คุยกันนะนะก็คุยกัน แล้วคราวนี้ อีกเหตุการณ์หนึ่งคือเหตุการณ์เมื่อไม่นานมาเนี่ยประมาณ สามสี่เดือนที่แล้วนี่แหละประมาณสี่เดือนไม่เกิน สามสี่ เดือนที่แล้วเนี่ยไม่นานเท่าไหร่ ที่เดียวกันเลยบ้านหลังนี้ก็ คนแก่ก็เสียชีวิตกันหมดแล้วคราวนี้เขาขายบ้านหลังนั้นให้กับคนอื่นไป เขาก็รื้อออกแล้วก็มีคนเจ้าของใหม่เข้ามาถมดิน ถมดินแล้วก็สร้าง บ้านหลังใหม่เป็นบ้านประเภทเหมือนนอกดาวน์อะ อยู่ตรงที่เดิมเลยที่เดิมตรงตรงนั้นเลยอะที่เดิมตรงนั้นเลย ประมาณสามทุ่มครึ่งผมก็จะพาลูกลูกชายนอนก็จะไหว้พระสวดมนต์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก็สวดประมาณ สามสี่ บทมี มีสรรเสริญผู้พุทธคุณนี่แหละและคาถาจักรพรรดิคาถาเงินล้านอะไรไปเรื่อย ลูกชายก็ไม่ไม่ค่อยสบายเออช่วงนั้นไม่ไม่ไม่ค่อยสบายด้วย ลูกชายไม่ค่อยสบายก็ พอสวดพระเสร็จปุ๊บ เขาพูด ขึ้นมาคำหนึ่งว่า เขาเรียกตัวเองว่าหนูเนาะเรียกตัวเองว่าหนู พ่อ หนูจะพูดดีไหมเนี่ย พ่อก็เลยบอกว่าผมก็เลยบอกว่าพูดมาเลย มีอะไรล่ะ หนูเห็น คนยืน กวักมืออยู่ทางนั้นน่ะทางหน้าต่างน่ะตรงบ้านหลังนั้นน่ะ บ้านหลังที่ เขามีคนมาเล่นอะไรกันน่ะเขาไม่ได้พูดว่าเล่นอะไรมีเล่นอะไรกันน่ะแต่นี่เป็นกลางคืนละ สามทุ่มกว่าแล้วไหว้พระสวดมนต์จะนอนแล้ว ซึ่งเหตุการณ์นี้กับเหตุการณ์ เหตุการณ์ที่เพื่อนผม กินเหล้าเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วตอนผมอายุยี่สิบกว่า คือมันเป็นจุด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 เดียวกันนะก็ก็ถามลูกชายว่า รูปร่างเป็นยังไงเป็นคนยืน ใส่เสื้อสีขาวๆกวักมือกวักมือตัวสูง ยืนกวักมืออย่างเงี้ยยืนกวักมืออย่างเงี้ย ยืนกวักมืออยู่ ผมว่า ลูกชายไม่สบายด้วยเขาก็คงจะมาทำให้คนจิตอ่อนเห็นเออจิตอ่อนเห็น อุ้ยพูดแล้ว ขนลุก ขนลุก แล้ว วันพระวันโกนเนี่ยอาจจะมีคนอื่นเห็นก็ได้ไม่ใช่ว่าแต่ลูกชายผมเห็นคนเดียวหรอกวันพระวันโกนหรือคนจิตอ่อนเนี่ยก็จะมาทำทำให้เห็นน่ะ คือของตัวแกเสียไปแล้ว เออของอาจจะยังอยู่ของที่คนสมัยก่อนนะเขาต้องมีการเล่นข้าวเล่นของ ถ้าแกอยู่ทุกวันเนี่ยร้อยสามสิบปีแล้วมั้งก็ที่ผมเล่านู่นมันยี่สิบกว่าปี เออมานี่ก็ตอนนั้นแกก็เก้าสิบเข้าไปแล้ว เรื่องพวกนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับมันมันมีจริงนะมันมีจริงนะ วันพระวันโกนก็ไหว้พระสวดมนต์กันดีๆหน่อยก็แล้วกัน พวกนี้เวลาเราจิตอ่อนไม่สบายหรือป่วยเนี่ยมันจะมีธรรมะทำให้เราเห็น เห็นแล้วขนหัวลุก